สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของ montri ngaodet นะครับ สำหรับวันนี้จะนำเสนอการ ใช้ Add-in นะตัวหนึ่งของ Excel นะครับ ซึ่งจะเอามาใช้ประโยชน์ในการที่เราจะสร้าง ตารางโหลดนะครับ บน AutoCAD นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของการทำการคำนวณโหลดต่างๆเนี่ยเราจะใช้ตัว Excel มาช่วยในการ คำนวณนะครับ ในส่วนของการ รวมผลนะฮะรวมค่า วี เอ load นะครับ ในส่วนของส่วนย่อยต่างๆนะครับ แล้วก็มาคำนวณในส่วนของ demand factor นะครับ หรือมาคำนวณในส่วนของ กระแสนะครับ ข้อดีของ Excel ก็คือเขาก็จะทำการประมวลผลให้โดยอัตโนมัติ ถ้าเราทำสูตรเอาไว้แล้วนะครับ รวมไปถึง เราสามารถทำเป็น ฐานข้อมูล นะครับ ที่เราจะใช้ในการช่วยในการออกแบบ นะเราอาจจะต้องไปเปิดตารางมาเรียบร้อยก่อนนะครับ อ้างอิงจากตารางของ มาตรฐานวิศวกรรมสถานในประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็ทำเป็นเซตเป็น format data ไว้นะครับ ทีนี้เวลาเราออกแบบ เราก็สามารถจะ หยิบยก ข้อความข้อมูลต่างๆ ที่จะใช้ในการออกแบบนะครับ ก็ใช้ลักษณะของการ Copy แล้วก็การวางใน ชีตในเซลล์ของ Excel นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะได้ตารางโหลดที่สมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องมา นี่คือประโยชน์ที่จะ ที่ได้ใช้นะในส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือใช้ Excel นะครับ มาช่วยในการดีไซน์และก็ออกแบบ นะครับ นะเราก็จะได้ตัวของตารางโหลดมานะครับ พอเราได้ตารางโหลดมาเสร็จนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องการเอาตารางโหลดเหล่านี้ นะครับ เอาไปใส่ในตัวของ AutoCAD ไฟล์ นะครับ ประเด็นวันนี้ก็คือ เราจะมาทำความรู้จัก โปรแกรม Add-in ตัวหนึ่ง นะครับ โปรแกรมตัวนี้จะชื่อว่า Send to Cad นะครับ Send to Cad ซึ่งเดี๋ยวไฟล์ของ Send to Cad เนี่ยจะ เอาใส่ให้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ นำไปใช้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับ ตัว Send to Cad มันจะเป็นตัว Add-in ที่ เราจะต้อง add เข้าไปใน Excel นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีไฟล์ในส่วนของ ตัว Send to Cad ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมเอาไว้ในไดรฟ์ D นะครับ ไฟล์จะเป็นตัวนี้นะครับ stc จุด zip นะครับ เราก็จะแตกโฟลเดอร์มาเป็น โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า stc จะอยู่ใน C ได้ D ได้หมดนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับนามสกุลจะเป็น send to cad จุด xla นะครับ ซึ่งเวลาเราจะติดตั้งเนี่ย เราก็ต้องไปติดตั้งในตัวของ Excel นะครับ วิธีวิธีการติดตั้งก็คือเราเอาเมาส์มาตรงพื้นที่สีเทาโล่งๆนะครับ อาจจะเป็นหน้าแรกตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเมาส์มาวางบริเวณตรงนี้ แล้วก็กดเมาส์ขวา นะครับ แล้วก็จะเลือกตรงแถบเครื่องมือด่วนเองนะตรงนี้เราก็จะมาตรงแถบที่ชื่อว่า Add-in นะครับ แล้วกดไปนะพอกดไปปุ๊บเราก็ต้องกดเรียกดูนะครับ หรือ browse นะครับนะเพื่อเราจะได้ไปชี้ตำแหน่งของไฟล์ของ send to Cad ซึ่งของผมจะอยู่ในไดรฟ์ D ใน subfolder S T C นะครับ แล้วก็มาชี้ตรงไฟล์ตัวนี้นะครับ send to Cad จุด X L A นะครับ กดตกลงนะครับ อันนี้มันผมติดตั้งไปแล้วเนาะ มันก็จะมีคำถามว่าต้องการจะแทนที่หรือไม่นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ ถ้าเรา add in ถูกต้องนะครับ ตรงแถบเมนูตรงนี้ก็จะมีแถบขึ้นมานะครับ ชื่อว่า add in แล้วก็จะมีปุ่มนะสีเขียวกับสีแดงอยู่ด้วยกันนะครับ สีเขียวก็คือตัว Excel นะสีแดงก็คือเป็น AutoCAD นะครับ แล้วก็จะมีชื่อคำว่า send to Cad เกิดขึ้น อันนี้คือกระบวนการในส่วนของตัว Excel นะครับที่เราจะติดตั้ง Add-in ที่ชื่อว่า send to Cad เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะติดตั้งตัวของอ่าจะยิงในส่วนของ Excel ไปยังตัว AutoCAD นะครับ วิธีการก็คือเราก็ต้องเปิด AutoCAD ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราจะเอาตัวตารางโหลดเมื่อกี้ที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยมาใส่นะครับ เทคนิคก็คือต้องเปิดไฟล์แค่ไฟล์เดียวนะครับ เราจะมาเปิดหลาย ๆ ไฟล์ไม่ได้นะครับ ตัว send to Cad มันจะจะไม่รู้ว่าเราจะไปยิงไปที่ไฟล์อะไร เพราะนั้นเทคนิคแรกก็คือต้องเปิดไฟล์แค่ไฟล์เดียวนะในส่วนของ AutoCAD นะครับ เสร็จแล้ววิธีการก็คือไปที่ Excel นะครับ ผมจะยิง สาม ตารางนะครับ ตารางชื่อว่า แอล ซี ซี ยู แล้วก็ ซี ยู สอง นะครับ ซี ยู สอง ก็จะเป็น Consumer Unit นะครับ ซึ่งจะมี สอง สอง แบบนะครับ ส่วน แอล ซี ก็จะเป็นตู้ Load Center สาม เฟสนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้ทำการออกแบบคำนวณแล้วก็ใส่ค่าต่างๆ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตัวอย่างที่บอกนะ Excel เขาก็จะทำการ summation ให้นะครับทำการรวมผลนะครับ ตัด demand นะครับ หรือหาค่าพิกัดกระแสนะครับ พอเราได้พิกัดกระแสเสร็จแล้วก็อาจจะต้องมาเลือกมิเตอร์ เลือกเมนประธานนะครับ แล้วเราก็สามารถอ้างอิงข้อมูลที่เรามี Data พวกนี้นะครับ เอามาช่วยในการออกแบบนั่นเองนะครับ อาจจะมีการลิงก์ค่ากันค่าไปไปมาระหว่างชีตต่างๆนะครับ เราก็จะได้ตารางโหลดที่ถูกต้องออกมานะทีนี้ในส่วนของการจะ send to Cad นะก็คือ send ตาราง Excel ไปยัง AutoCAD วิธีการก็คือเราก็ต้องล้อมพื้นที่ที่เราต้องการก่อน ตรงนี้ผมจะทำที่ แอล ซี ก่อนนะเพราะนั้นผมก็จะป้ายพื้นที่นะครับ ในส่วนที่ผมต้องการเท่านั้นนะฮะ เสร็จแล้วก็ปรากฏปุ่มนะฮะ send to Cad การตั้งค่าพวกนี้เรายังไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้มันเป็นไปตามนี้ไปเลยนะครับ ตัวที่เราต้องตั้งค่าก็คือเรื่องของฟอนต์ นะ โดยปกติเขาจะไปชี้ตรงฟอนต์ที่เป็น standard ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ปกติ standard หรือว่าฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ไทย นะครับ ผมก็จะเลือกมาใช้ฟอนต์ที่ผมใช้ ประจำนะครับ ที่มันเป็นฟอนต์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะ ตัวนี้ผมใช้ ตัว text style ชื่อว่า montri นะใช้ montri ทั้งคู่ นะครับ ตัวนี้มันก็จะมันก็จะอยู่ตรงไฟล์ AutoCAD ที่เรา จะยิงไปนั่นเองนะครับ จะพวกชื่อของ text style พวกนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ ต่อจากนั้นก็กดโอเคได้เลย นะครับ ตัวโปรแกรมจะไม่ได้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราก็ต้องมาที่ตัว AutoCAD เอง นะสังเกตว่าตัว cursor มันจะกลายเป็นเครื่องหมายกากบาท ในในส่วนของ AutoCAD นะฮะ พยายามเลือกที่ที่เป็นโล่งๆก่อน นะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใส่ข้างในตัวกรอบงานนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยมันยัง ยังไม่เป็นสัดส่วนที่ ที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราต้องมาปรับย่อขยายทีหลัง เพื่อจะได้ให้มันงานตัวนี้ไปอยู่ในกรอบงานได้อย่าง พอดีนะครับ เราต้องมา set up ในส่วนของขนาดอีกทีหนึ่งนะ ผมเลือกบริเวณโล่งๆด้านขวาเนาะ เสร็จแล้วก็กดคลิกลงไป เนี่ยครับ ตัวตารางโหลดก็จะปรากฏ ในตัว AutoCAD ขึ้นมาได้เลย เห็นไหมครับ รอสักแป๊บหนึ่ง นี่เรียบร้อย เห็นไหมครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราก็จะได้ตัว เหมือนกับเราเขียนขึ้นมา แต่เราไม่ใช่เขียนด้วยด้วยคำสั่งเส้นตรงหรือคำสั่งตัว text แต่เราเป็นลักษณะของการยิงมาจากตัว Excel นะครับ เราก็ได้ตัว แอล ซี มาหนึ่งอันละนะครับ ต่อไปเราก็จะไปยิงในส่วนของ ซี ยู นะ ผมก็ล้อมพื้นที่ เช่นเคยนะครับ กด send to Cad ตอนนี้ไม่ต้อง set font ละ นะครับ เราสามารถโอเคได้เลย นะ เพราะเราตั้งค่าไว้ครั้งแรกเห็นไหมฮะ ถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะจำตัวที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกตัว X อ่า AutoCAD นะ แล้วก็กดวาง มันจะเป็นปุ่มจุดวางจะเป็นด้านมุมซ้ายบนของตาราง นะครับ เพราะนั้นเราก็จะรู้ว่า เอ้ย เราจะต้องกะ พื้นที่ตรงไหนยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น ซี ยู สอง นะฮะ Consumer Unit ตัวที่สอง กด send to Cad send to Cad แล้วก็ตกลง โอเคนะครับ แล้วก็เลือกตัว AutoCAD อันนี้ผมก็จะเล็งให้มันตรงกัน เห็นไหมครับ ก็ใช้ในส่วนของอตัว เพิ่มความแม่นยำ เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือก็ จะตรงออกมา จะสวยงามนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของอ่าเหมือนกับที่เราใช้คำสั่ง text ของ Cad เขียนนะครับ เวลาปริ้นเราก็สามารถกำหนดความหนาความบางของเส้นได้นะครับ มันจะต่างกันที่เราจะ Copy มาจาก Excel แล้วก็จะเอาไปวางนะ ซึ่งถ้าเรา Copy แบบนั้นทำได้ไหมทำได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะถ้าผมใช้ลักษณะ Copy ก็คือล้อมพื้นที่เสร็จกด Ctrl C เห็นไหมครับ เหมือนกับเป็นการ Copy เสร็จแล้วถ้ามาที่ Excel แล้วผมก็กด Ctrl V นะมันก็จะวางได้ เห็นไหมครับ แต่ขนาดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะเราเวลาเรามีหลาย ๆ ตารางแล้วเราจะมาปรับตั้งค่าความสูงความห่างความโตของตารางเนี่ยมันจะลำบากนะรวมไปถึงการปริ้นด้วยนะครับ การพอดการปริ้นออกมาทางเครื่องพิมพ์เนี่ยความคมชัดของเส้น มันก็จะไม่คมชัดคมชัดเท่ากับที่เรา send to Cad มานะครับ ซึ่งซึ่งผมไม่ใช้ ผมก็จะ delete ทิ้งนะครับ พอเราได้ตารางแบบนี้แล้วเราสังเกตว่าเฮ้ยตารางที่เราได้เนี่ยมันใหญ่กว่ากรอบงานค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องลดขนาดมันนะครับ วิธีการผมจะเช็คก่อนว่าตัวหนังสือที่ยิงมาแล้วเนี่ยความสูงเป็นเท่าไหร่นะครับ กด Ctrl หนึ่งนะครับ เพื่อเลือก Property แล้วเราเช็คดูตัว height เห็นไหมฮะ ความสูงของเขาตอนนี้อยู่ที่ สอง ศูนย์จุดสองเจ็ดหก นะครับ เพราะฉะนั้นความสูงที่ผมต้องการเนี่ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้นผมกดเครื่องคิดเลข ศูนย์จุดหนึ่งห้า หาร ศูนย์จุดสองเจ็ดหก นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าสี่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ นั่นคือตัวสัดส่วนที่เราจะย่อมันนะผมล้อมทั้งหมดนะฮะ แล้วผมใช้คำสั่ง scale นะพอคำสั่ง scale เสร็จผมหาจุดอ้างอิงสักจุดหนึ่งแล้วป้อนไว้ ศูนย์จุดห้าห้า ปุ๊บ เห็นไหมครับ ขนาดเขาจะเล็กลงนะ แล้วลองเช็คที่ฟอนต์อีกทีว่าความสูงตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ความสูงจะเหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ ก็จะเป็นความสูงที่กำลังพอดีเวลาพิมพ์ออกมาทางเครื่องเครื่องพิมพ์แล้ว มันจะไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ พอเราได้ขนาดที่ถูกต้องแล้วนะครับ property ก็ปิดไป Ctrl หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการย้าย ผมจะย้ายตัวตารางโหลดที่เป็น load center ก่อนนะครับ เรียกคำสั่ง move นะครับ เสร็จแล้วก็หาจุดอ้างอิงนะฮะ แล้วก็หาพื้นที่ที่จะวาง เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ในกรอบงานแบบของเราได้นะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะ ก็เรียกคำสั่ง move แล้วก็ย้าย แล้วก็หาตำแหน่งที่จะ วางลงไป ให้สวยงาม นะครับ ถ้าเราสามารถใส่ใน แปลนเดียวกันได้ไหม ถ้าใส่ได้ก็ใส่นะครับ บางทีเราต้องการจะลด จำนวนแผ่นลง นะครับ เราก็สามารถที่จะ move นะตัวนี้ใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้ ถ้าใส่ได้ก็ใส่นะครับ ถ้าเราเราต้องการประหยัด ตัวกระดาษ ใช่ไหมครับ เพราะบางทีเราต้องการสำเนา แบบจำนวนมากชุดเนี่ย นะครับ เราก็สามารถลดจำนวนหน้าของกระดาษได้ไป หนึ่งงาน หนึ่งแผ่นนะ พอเสร็จแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเวลาเรา double click ลูกกลิ้งนะครับ เพื่อจะได้ซูมแบบ extend หรือซูมแบบ เต็มเต็มทั้งชิ้นงาน มันจะมีจุดเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของการใช้ send to Cad นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจะมีจุดเกิดขึ้น เป็นจุดเล็กๆนะ ตอนนี้จุดจะอยู่ฝั่งนี้ และวิธีการก็คือเราต้องล้อมนะพื้นที่ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ตรงพิกัด origin x y นะครับ เห็นไหมมันจะมีจุด จุดเกิดขึ้น ตอนนี้มันจุดเล็กๆนะฮะ เวลาเราซูมเราจะไม่เห็น แต่วิธีการก็คือเราล้อม นะล้อมพื้นที่ตรงนี้ เราก็คือเราเหมือนกับเราเลือกจุดตัวนี้ไว้ เสร็จแล้วกด delete ทิ้งเลยครับ นะพอ delete ทิ้งเสร็จก็ double click ลูกกลิ้งอีกทีหนึ่ง นะเห็นไหมครับ งานมันก็จะซูมมาเต็มหน้าจอ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟไฟล์ตัวนี้ นี่คือ สิ่งที่เราได้ จากการ send to Cad นะครับ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้กับตารางอื่นๆได้นะครับ เช่นพวกตารางของสารบัญแบบ ตารางพวกนี้เราสามารถทำเป็นตัว Excel ก็ได้ นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ยิงมานะครับ หรือตารางพวกนี้ อันนี้ก็เป็นตารางที่ผมทำขึ้นเอง นะครับ ตารางพิกัดกระแสสายไฟ ทองแดงหุ้มฉนวน พี วี ซี แล้วก็ฉนวน เอ็กซ์ แอล พี อี นะเป็นกลุ่ม สอง กลุ่มห้านะครับ ก็คือเป็นอ้างอิงมาจาก table ของวสท อันนี้ก็ทำมาจาก Excel แล้วก็ยิงมานะครับ หรือตารางสายดิน นะตารางสายต่อหลักดิน ตารางสายดิน ตัวนี้ผมก็ทำมาจาก Excel นะครับ แล้วก็ send to Cad มานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราพอตแบบปริ้นแบบเนี่ย ความคมชัดของเส้นหรือตัวหนังสือต่างๆเนี่ย มันจะคมชัด กว่า นะครับ แล้วก็ขนาดมันก็จะเท่าๆกัน ถ้าเราใช้ลักษณะของการ Copy มาจากตัว Excel นะครับ ขนาดมันจะเซตยาก นะครับ โอกาสที่ขนาดมันจะไม่ตรงกันก็มีสูง แล้วไอ้ตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ นะครับ เพราะลักษณะพอเรายิงมา send to Cad มาแล้วมันก็คือ องค์ประกอบของเส้นตรงแล้วก็ตัวหนังสือ นะผมสามารถมาตั้งตัวนี้ให้มันเป็นสีเทา นะแล้วต้องเวลาปริ้นมันก็จะกลายเป็นเส้นบาง นะตัวพวกนี้นะครับ เส้นที่อยู่เป็นเส้นตารางด้านในพวกนี้ นะครับ หรือพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลย เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยน layer ได้ นะครับ หรือตัวหนังสือเราอาจจะเพิ่มเติมได้ แสงสว่างตัวนี้เป็น lighting ใช่ไหมครับ เราสามารถมาแก้ไขเพิ่มเติมตรงนี้ได้ นะเราจะเติมภาษาไทยแสงสว่าง ห้องพักเนี่ยเติมภาษาไทยตรงนี้ก็ได้ นะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเทคตัวหนึ่ง ที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ นะครับ แต่เราแก้ไขตัวเลขพวกนี้ตัว sum จะไม่รวมให้นะครับ จะไม่เปลี่ยนให้ นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็เหมือนตัวหนังสือธรรมดา เวลา double click มันก็คือ หกร้อย ธรรมดา เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนค่าตัวเลขตัวนี้เป็น แปดร้อยอย่างเงี้ย ข้างล่างตัวนี้มันก็ไม่เปลี่ยนให้ นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนค่าพวกนี้ เราต้องไปเปลี่ยนที่ Excel นะครับ พอเปลี่ยนไปที่ Excel ค่าพวกนี้มันก็จะเปลี่ยน นะยกตัวอย่างตัวนี้เห็นไหมครับ ผมต้องการจะเปลี่ยนตัวนี้จาก หกร้อย เป็น แปดร้อย เห็นไหมครับ ผลรวมตัวนี้จะเปลี่ยนตาม พิกัดกระแสก็จะเปลี่ยนตาม นะเราต้องมาทำการแก้ไขใน Excel ให้เรียบร้อย พอเราแก้ไขเสร็จแล้วก็เราก็ send to Cad ไปใหม่ นะครับ อันนี้กรณีที่เราอยากต้องการจะเปลี่ยนค่า นะครับ เราจะเปลี่ยนจากตรงนี้ เปลี่ยนได้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันไม่เปลี่ยนอัตโนมัติให้ นะครับ เราก็ต้องอาจจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนเองก็ได้ นะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนทั้งหมด แล้วมันก็จะพ่วงมาหา ตารางใบอื่นได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Excel จริงๆแล้วเราจะทำการลิงก์สูตรระหว่างระหว่างชีตเนาะ นะผลรวมต่างๆ มันก็จะยิง ข้ามกันไปมานะครับ summation อะไรต่างๆ ในส่วนของค่าต่างๆ มันก็จะพ่วงกันหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นการแก้ไขในตัว Excel ละนะครับ ในไอ้โทษทีในส่วนของ AutoCAD ค่าที่เป็นผลรวมต่างๆ มันก็จะไม่ไม่เชื่อมโยงกัน นะไม่เชื่อมโยงอัตโนมัติให้นะครับ แต่ถ้าเป็น Excel เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันให้ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ นำเทคนิคดีๆ พวกนี้มาฝากนะครับสำหรับใครที่อยู่ในสายงานออกแบบดีไซน์ รวมไปถึงเขียนแบบด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัว Excel ในการทำตารางโหลดแล้ว เราต้องการจะ ให้ตัวตารางโหลดเนี่ยไปอยู่ในตัว AutoCAD นะครับ Add-in ที่ชื่อว่า Send to Cad มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ